นักศึกษาเรามาดูต่อนะคะว่าในงบการเงินนะลูกเนาะในงบการเงินเนี่ยค่ะเราก็จะมีเราเรียนแล้วหนึ่งคือเงินสดหรือเงินเทียบเท่ามาดูรายการต่อไปก็เรื่องของงบแสดงฐานะเงินในตัวที่2คือลูกหนี้ เรามาดูลูกหนี้กันดังนั้นลูกหนี้ หมายถึงอะไรลูกหมายถึงสิทธิเรียกร้องของบริษัทใช่ไหมคะที่ให้บุคคลอื่นเนี่ยชำระด้วยอะไรลูกเงินสดหรือทรัพยากรหรืออะไรลูกประโยชน์เชิงเศรษฐกิจดังนั้นชนิดของลูกหนี้แบ่งออกเป็น2ชนิดคือเป็นลูกหนี้การค้ากับลูกหนี้ลูกชนิดอื่นๆนะคะดังนั้นเรามาดูกันว่าในการบันทึกบัญชีนี้ เกี่ยวกับลูกหนี้ที่เก็บเงินได้ที่เก็บเงินได้นะคะมีรายการเกี่ยวข้องดังต่อไปนี้1คือลูกหนี้เมื่อขายสินค้าหรือบริการเป็นเงินเชื่อ และ ส่วนลดการค้า มาดูกันและ ค่าขนส่งเมื่อขายคือเป็นอะไรลูกเป็นเงื่อนไขที่เป็น FOB Shipping Point และ FOB Destination นะคะเสร็จแล้วมาอันที่4คือลูกรับคืนและส่วนลดนะต่อมาอันที่5คือส่วนลดเงินสดดังนั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยในหน้า132นะคะเพิ่มตามคุณเนาะดังนั้นมาดูกันเลยว่า กิจการทำไมลูกกิจการเนี่ยขายเงินเชื่อขายสินค้าเป็นเงินเชื่อให้นายโควิดจำนวนกี่บาทลูก 80,000 บาทนะคะ 80,000 บาทในราคาเท่าไหร่ในวันที่อะไหรคะในวันที่ เรามาต่อเลยลูกในวันที่อะไรลูกในวันที่15ธันวานะคะโดยมีเงื่อนไขเลยคะ 2/10 N/30 เนาะแล้วเงื่อนไขค่าขนส่งคือลูก FOB Shipping Point นะซึ่งกิจการทำไมคะได้จ่ายค่าขนส่งแทนไปเท่าไหร่ลูก500 บาท500 บาทนะเสร็จแล้ววันที่ในวันที่อะไรลูกในวันที่18ต่อมาวันที่20ธันวาคมนายโควิดนำสินค้าชำรุดมาคืนเท่าไหร่ลูก 1,200 บาทและในวันที่24ค่ะนายโควิดส่งเช็คชำระหนี้ทั้งหมดและได้สั่งซื้อสินค้าใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยได้สั่งซื้อสินค้าตรงกับใบสำคัญลงวันที่25ธันวาคมจำนวนเท่าไหร่ครับ 100,000 บาท ให้ส่วนลดการค้าเท่าไหร่ 2% เงื่อนไขการชำระเงินเท่าไหร่เดิมคือ 2/10 N/30 แต่เงื่อนไขค่าขนส่งเปลี่ยนใช่ไหมคือเป็นอะไรลูก FOB Shipping FOB Destination และในโควิดทำไมคะได้จ่ายค่าขนส่งแทนกิจการ 1,000 บาทดังนั้นเรามาบันทึกบัญชีในรูปแบบมีภาษีมูลค่าเพิ่มดังนั้นวันที่15วันแรกก่อนเราทำไมคะเราขายสินค้าใช่ไหมคะขายสินค้า ขายสินค้าเป็นลูกเป็นเงินเชื่อดังนั้นเราได้อะไรกลับมาลูกหนี้คือใครนายโควิดนี่เท่าไหร่คะเราขายเท่าไหร่ลูก 80,000 แต่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเท่าไหร่ 7% คือเอา 80,000 คูณกับ 7% ได้เท่าไหร่คะ 5,600 นะคะแล้วก็ลูกหนี้คือ 85,600 และเครดิตนะคะขายและภาษีขายนะคะต่อมาวันที่18วันที่18ทำอะไรต่อลูกวันที่18จ่ายค่าขนส่งดังนั้นจ่ายค่าขนส่งให้กับนายอะไรนายโควิดใช่ไหมดังนั้นเท่าไหร่ลูก ดังนั้นก็ นั่นคือเดบิตนะคะเดบิตนายโควิดเสร็จแล้วก็เครดิตนะคะเงินสด นะคะเงินสดจำนวนยอดคือ500 บาทต่อมาวันที่20เขาส่งสินค้าคืนมาให้กับใช่ไหมคะดังนั้น นายโควิดส่งสินค้ามาให้เราแล้วเราต้องเดบิตนะคะรับคืนและ จำนวนที่ยอมลดให้คือ 1,200 บาทภาษีขายเท่าไหร่คูณก็คือเอา 1,200 บาทเนี่ยคูณกับเท่าไหร่ลูกคูณกับ 7% ก็จะได้84 บาท ดังนั้นหนูก็อนุบวกกันได้เป็น 1,284 บาทและวันที่24ทำไมคะเขาชำระหนี้ดังนั้นเรามาดูกัน ว่าลูกหนี้เหลือเท่าไหร่ เรามีหนี้เท่าไหร่คะดูหนี้เรามีหนี้อยู่ทั้งหมด 50,000 เท่าไหร่คะ 58,000 เท่าไหร่ลูก 85,600 ใช่ไหมคะ 85,600 แต่เราส่งคืนสินค้าไปเท่าไหร่ลูกส่งคืนเท่าไหร่ลูกคือ 1,284 เอา 50,000 ทำไมลูกเอา 85,600 ลบกับ 1,284 ก็จะได้เท่าไหร่คะก็ได้ 84,000 เท่าไหร่คะ 84,000 8 8ก็จะได้เท่าไหร่ลูก ก็จะได้ 84,400 316แต่ใน 84,000 ทั้งหมดนี้เราต้องบวกอะไรด้วยลูกบวกค่าขนส่งนะคะที่เราจ่ายให้กับอะไรคะให้กับนาย ลูกนายโควิดด้วยคือได้คือเป็นเท่าไหร่ลูกเป็น845 84816 84816นะคะเสร็จแล้วในการในคิดส่วนลดหนูต้องเอายอดก่อนภาษีขายคือเอา 80,000 ตั้ง ลบด้วย 1,200 1,200 นะคะเหลือเท่าไหร่ 1,200 80,000 ลบ 1,200 ก็จะเหลือ 78,800 ดังนั้นเอาภาษีคูณอะไรลูกคูณ 2% คูณ 2% ก็จะได้105 1,576 ดังนั้นหนูรู้และภาษีขายและไอ้ส่วนลดจ่ายและหนูรู้อะไรคะลูกหนี้อะไรคะลูกหนี้นะผลิตแล้วทีนี้ หนูไม่รู้เงินสดตัวนี้เอามาจากไหนลูกหนูก็เอาง่ายๆเลยคือเอา 80,000 ลบกับเท่าไหร่ลูกลบกับ15756ก็จะได้ไปเลยค่ะก็จะได้เงินฝากธนาคารถ้าหนูคิดง่ายๆนะคะ ง่ายๆนะคือเอา ง่ายๆเลยนะคือเอา8 4 1 8 4 8 1 6ลบกับ1576ก็จะเหลืออะไรคะ83240นะ คิดง่ายๆเลยก็จะเหลือ83240คือยอดนี้ต่อมาวันที่25เขาทำไมต่อลูกเขาสั่งซื้อของเลยใช่ไหมคะสั่งซื้อของนี้แต่ว่าในการสั่งซื้อของเนี้ย100,000เนี้ย เขามีลูกเขาได้ส่วนลด 2% ดังนั้นเขามีส่วนลดใช่ไหมลูก100,000เนี่ยเขาได้ส่วนลด 2% ลดการค้าเราต้องลดเขาเลยก็เท่าไหร่ลูก 2,000 2,000 เอา 100,000ทำไมคะ เอา 100,000เนี่ย ลบ 2,000 ก็จะได้ 98,000 ดูแล้วนะว่า 98,000 มาจากไหน 98,000 มาจากตรงนี้เสร็จแล้วภาษีขายก็จากไหนลูกก็คือเอา 98,000 เนี่ยคูณ 7% ก็จะได้ 6,860 นะคะเอา2ตัวนี้ในการบวกกันก็จะเป็นยอดลูกหนี้ในโควิดเสร็จแล้วจ่ายค่าขนส่งให้กับใครต่อลูกทีนี้ในโควิดจ่ายค่าขนส่งใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องเดบิตเลยคะเดบิตค่าขนส่งออกด้วยยอด 1,000 และเครดิตเลยคะเครดิตด้วยยอดเครดิตด้วยลูกหนี้นายโควิด เสร็จแล้ววันที่31เขาทำไมคะ วันที่31เราต้องปรับปรุงเลยลูก วันที่31เกิดอะไร อันนี้วันที่31เราต้องปรับปรุงประมาณส่วนลดจ่ายใช่ไหมคะดังนั้นวันที่31เราต้องปรับปรุงแล้วแต่ปรับปรุงแล้วคือเอา 92,000 ตัวนี้คูณด้วย 2% นะคะส่วนลดจ่ายเดบิตส่วนลดจ่ายและเครดิตประมาณส่วนลดจ่ายคือเท่าไหร่ลูกคือ 1,960 นะคะคือ 1,960 นะนี่คือตัวอย่างที่1นะคะโอเค เนาะ อย่างที่1นะโอเคต่อมาเรามาดู กรณีที่ ลูกหนี้คาดว่าเก็บเงินไม่ได้ มี2วิธีคือมีตัดจำหน่ายโดยตรงนะคะตัดจำหน่ายโดยตรงนะดู โดยตรงนะก็มีวิธีอย่างนี้คือ1คือเมื่อวิธีนี้ทวงถามจนสิ้นสุดแล้วเราต้องเดบิตหนี้ศูนย์แล้วก็เครดิตอะไรคะเครดิตภาษีขายและเดบิตภาษีขายและเครดิตลูกหนี้ในขณะเดียวกัน นะคะก็ให้ส่วนลดค่าเผื่อหนี้ด้วยก็นะคะเดบิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญและเครดิตด้วยหนี้สงสัยจะสูญนะต่อมาสามารถเรียกเก็บลูกหนี้ที่ตัดที่สูญนะกลับได้ขึ้นมาก็อะไรครับเดบิตอะไรกลับมาเดบิตลูกหนี้แล้วก็ เครดิตด้วยหนี้สูญได้รับคืนและภาษีขายแล้วก็เดบิตต่อเงินสดและลูกหนี้โอเคนะคะต่อมาวิธีการตั้งค่าเผื่อหนี้การตั้งค่าเผื่อหนี้จำได้ว่าครูสอนในนั่นได้แล้วคือในการปรับปรุงรายการเนาะโอเคนะดังนั้นเราดูตัวอย่างที่2กันตัวอย่างที่2คือกิจการขายเงินสินค้าเป็นเงินเชื่อ เมื่อวันที่28 ธันวาคมจำนวน 100,000 บาทภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ต่อมาปรากฏว่านายสมชายเนี่ย คือเงินเท่านี้เก็บเงินไม่ได้เลยกิจการจงต้องตัดไปจำหน่ายเป็นหนี้ศูนย์ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ต่อมาวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เนี่ยลูกหนี้สมชายได้นำเงินมาชำระจำนวนเท่าไหร่คะ 12,800 มาชำระหนี้ดังนั้นวิธีแรกคือตัดจำหน่ายโดยตรงเราต้องเดบิตไปก่อนเราต้องบันทึกตัดบัญชีลูกหนี้ของนายสมชายเป็นหนี้ศูนย์เราต้องเดบิตเลยคะเดบิตหนี้ศูนย์ด้วยยอดเท่าไหร่คะ 12,000 บาทและเครดิตเลยคะภาษี เดบิตนะคะภาษีขายดังนั้นภาษีขายตรงนี้เรารู้ยอดเต็มเท่าไหร่คะคือ 12,800 เราถอดแบบคือเราอะไรลูกเอา1อะไรคะ 12,840 คูณด้วย7และหารด้วย107เราจะได้ภาษีขายออกมานะคะเสร็จแล้วเราก็ทำไมคะบันทึกลดจำนวนค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเท่าไหร่คะ 12,000 บาทคือเดบิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญและเครดิตหนี้สงสัยจะสูญ เสร็จแล้ว พอเมื่อนายสมชายทำไมคะเอาเงินมาชำระเราก็ต้องเดบิตกลับมาลูกหนี้นายสมชายเท่าไหร่คะ 12,840 และหนี้สูญที่ได้รับคืนคือ 12,000 และภาษีขาย 840 เสร็จแล้วเมื่อเราได้รับเงินเข้ามาเราก็ต้องเดบิตเลยคะเงินสดและเครดิตลูกหนี้นายสมชายอันนี้คือวิธีที่จัดจำหน่ายโดยตรงต่อมาวิธีตั้งค่าเผื่อหนี้มาดูวิธีที่2วิธีตั้งค่าเผื่อหนี้วันที่ 28 เหมือนกัน 28 นะดูนะที่28นะคือเดบิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์เป็นอะไรคะก็ 12,000 ตั้งภาษีขายคือ840และเครดิตด้วยลูกหนี้นายสมชายเห็นไหมคะจะแตกต่างกันวิธีตัดโดยตรงเราตัดเป็นหนี้ศูนย์ก่อนแต่วิธีตั้งค่าเผื่อนี้เราต้องตั้งเผื่อเพื่อที่คือเป็นค่าเผื่อหนี้สงสัยจากศูนย์นะคะแตกต่างกันนะเสร็จแล้วทำต่อเสร็จแล้วบันทึก หนี้บันทึก ลูกหนี้สมชายที่ตัด บันทึกที่นายสมชายเอาหนี้กลับมาคืนมาใช่ไหมลูกเราต้องเดบิตเลยคะเดบิตลูกหนี้ดังนั้นที่เราเครดิตไว้แล้วกลับมาใช้ฝั่งเป็นอะไรลูกเป็นเดบิตเสร็จแล้ว เอาอันเนี้ยมากลับค่าบัญชีกันเอารายการที่28มากลับค่ารายบัญชีกันคือจากที่อยู่เดบิตให้ไปอยู่ฝั่งเครดิตจากที่อยู่เครดิตให้อยู่ฝั่งเดบิตเสร็จแล้วเราก็บันทึกเงินรับเงินมาคือเดบิตรับเงินคือเงินสดนะคะคือยอด 12,800 และเครดิตด้วยลูกหนี้นายสมชาย 12,800 นะคะเสร็จแล้วในบทนี้ขอจบเป็นเท่านี้ลูกน้อยแล้วเจอต่อไปในบทต่อไปนะลูกนะคะโอเค